สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้จะขอมาพูดข่าวเกี่ยวกับแบรนด์ค่ายไล่ส้ม KTM ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวมานานแล้วว่า KTM ได้มีการพัฒนารถในกลุ่มของ 490 ซีรีส์แบบ 2 สูบ ที่จะมาทำตลาดเหนือรหัส 390 สูบเดียว ซึ่งข่าวตรงนี้ครับมีมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว และได้รับการยืนยันจากทาง CEO ว่าจะมีการผลิตตัวที่เป็น production ของรหัส 490 มาทำตลาดในช่วงปี 2022 ที่ผ่านมา แต่แล้วจนทุกวันนี้ครับก็ยังไม่มีรถรหัส 490 ออกมาให้เห็น ล่าสุดสื่อใหญ่จากอินเดีย Autocar India ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า CEO KTM อย่างคุณสเตฟาน เพียเรอร์ได้ยืนยันกับทาง Autocar India ว่าได้ล้มพับโปรเจกต์ KTM 490 2 สูบลงไปแล้ว สำหรับเหตุผลนั้นก็เนื่องมาจากค่าใช้จ่ายในการพัฒนารถมันสูงเกินไปจนไม่คุ้มที่จะพัฒนาออกมาขายจริงในกลุ่มตลาด 490 เรียกว่าข่าวนี้ก็ทำเอาแฟนๆค่ายไร่ส้มที่กำลังมองหารถ 2 สูบเรียงที่ราคาไม่แพงจนเกินไปครับในช่วงพิกัดประมาณ 500 ซีซีเนี่ยฝันสลายกันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีครับทางสื่อต้นทางก็ได้ให้ข้อมูลมาว่า KTM ล้มพับโปรเจกต์นี้ไปและจะแทนที่ด้วยโปรเจกต์ที่คาดว่าน่าจะเป็นรหัสแพลตฟอร์ม 690 ใหม่ โดยการใช้เครื่องยนต์ครับในช่วงรหัส 790 เนี่ยมา downsizing ลดความจุลง และได้มีการบอกสเปคคร่าวๆออกมาครับว่า รถแพลตฟอร์มรุ่นใหม่นี้ยังไม่มีการยืนยันพิกัดที่แน่ชัดนะครับเราก็คาดว่าเป็น 690 ไปก่อน มันจะมีแรงม้ามามากกว่า 70 ตัว แล้วก็น้ำหนักจะเบาไม่เกิน 190 กิโลกรัม ซึ่งตลาดกลุ่มนี้ครับช่วง Mid Size มันน่าสนใจกว่าตลาดกลุ่ม 490 Sport Entry เนื่องจากปัจจุบันครับรถในกลุ่ม Naked Mid Size ก็มีน่าสนใจออกมาด้วยกันหลายรุ่นอย่าง Trident 660 หรืออย่าง Yamaha MT-07 ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่นับรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมา 2 สูบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Honda Hornet 750 แล้วก็ GSX 8S และสำหรับ KTM 690 ใหม่ก็คาดว่าจะมาทำตลาดในช่วงปี 2024 และแพลตฟอร์ม 690 นี้ครับก็ได้ partner อย่าง cfmoto มาเป็นผู้ผลิตรถให้ ดังนั้นก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยที่เราจะได้เห็น mid-size จากทางค่ายไร่ส้มที่จะมาทำตลาดในราคาที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดครับ ก็น่าจะประมาณอีกสัก1ปีที่เราจะได้เห็นกัน ยังไงตรงนี้ก็คงต้องมารอดูและอัปเดตข่าวสารกันต่อไปในอนาคตครับ ว่าจะมี line-up ไหนที่โผล่มาบ้าง และจะมากับรหัสที่ชื่อว่า 690 หรือไม่ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนครับติดตามในส่วนของ Channel MotoRival เรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อๆไป วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ